ขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันที่ 27 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 อาตมาภาพก็ได้อบรมหลักพระกิลานุปัฏฐากจากอนามัยภาค 10 เป็นผู้มาจัดกิจกรรมให้พระภิกษุสามเณรได้เข้ามาศึกษาในหลักสูตร 20 ชั่วโมง อาตมาขอขอบคุณศูนย์อนามัยภาค 10 ท่านพระครูโกศลวิหารคุณ ที่ท่านให้สถานที่ ณ วัดกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นที่อบรมให้พระภิกษุสามเณรที่มีจิตพุทธะ มีจิตอาสา มีจิตที่จะช่วยเหลือสังคม ได้มาอบรมในการอุปัฏฐากพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุแก่ หรือว่าอุปัฏฐากตัวเองก็ดี <coughs> อาตมาภาพก็ดีใจที่ได้มาได้ศึกษาได้ฟังหลักสูตรนี้ อาตมาภาพก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้เข้ามาให้ความรู้กับพระสงฆ์ ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 4 นาฬิกา คือ 16 นาฬิกาจุด 50 น. ก็คือ 4 โมงเย็น พอ 5 โมงปุ๊บ อาตมาก็จะทำการทำวัตรเย็น เพื่อการตอบแทนคุณของญาติโยมทั้งหลายที่ได้ใส่บาตร ใส่บาตรในยามเช้า ให้กับข้าว ให้ปลา ให้น้ำ ให้อาตมาภาพและพระที่วัด ที่อยู่ที่วัดนี้ได้มีกับข้าว ได้มีข้าวฉัน ได้มีกับข้าวเพื่อยังอัตภาพนี้ไว้ อาตมาภาพก็ได้ทำวัตรสวดมนต์ พิจารณาปัจจเวกขณ์ พิจารณาปัจจเวก ก็คือพิจารณาสิ่งทั้งห้า อาการทั้งห้า เพื่อให้เป็นไปในทำนองของธรรม เป็นไปตามพระธรรมวินัย เป็นกิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นการประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุ ก็ขอให้โยมทั้งหลายอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้สะท้อนกลับไปหาญาติโยมทั้งหลายที่ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนา ทั้งนี้ทั้งนั้นขออนุโมทนาขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอเกิดโยมมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าโยมมีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ เจริญพร